เอาแล้วครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม StarCraft: Cold นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเมิงแล้วครับจากวรดที่ชั่วร้ายของเผ่าเทอร์เรนอันนี้ก็จะเน้นยูนิทตทหารราบนะครับทหารราบ Dominion t r o o p e r จะสามารถติดอาวุธได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนไฟจรวดหรือว่าปืนกลนะครับ นี่ผมเลือกเป็นฉายา Merchant of d a t นะครับก็จะทำให้การซื้ออาวุธนั้นถูกลงนะครับและเมื่อหน่วยทหารที่ติดอาวุธตายก็จะเกิดระเบิดเป็นขนาดย่อมนะครับอาจยวลองดูครับโอเคก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำลายหินให้เพื่อนก่อนนะ Together, โอเคครับบังเกอร์ก็จะมีทหารทั้งหมด กนายสร้างอันนี้ก่อนลงเก็บแก๊สนะครับโอเคอันนี้ครับทหารหนึ่งนายก็จะใช้แร่40แล้วก็แก๊ส20นะครับโอเคเอา งานไปสร้างป้อมหนึ่งฐานครับต้องใช้แร่20แร่40นะครับแก๊ส20เราจะได้หน่วยทหารหน่วยนี้มาพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น สร้างเสร็จแล้วก็สร้างอีกป้อมหนึ่งอ่อีกป้อมหนึ่งอันนี้ก็ยิงไปเคลียร์ทาง <enough> ครับเคลียร์ทางให้เพื่อน โอเคเอานี้เอาเข้าป้อมดีกว่าครับเดี๋ยวศัตรูก็จะมาล้เอาหน่วยนี้จัดก,การต่อแทนนี่ครับตีได้หมดแล้ว อัปเดอันนี้ก่อนนะครับเพิ่มระยะการยิงในบังเกอร์อีกหนึ่งหน่วยนะครับโอเคครับเตรียมตัวตั้งรับมาแล้วบุกมาละคราวนี้เป็นโบทอสนะครับโดนยิงสอยร่วงหมดโอเคเตรียมสร้างเข้ามาเซ็นเตอร์ ใช้แร่ทั้งหมด400นะครับโอเคเรียบร้อยอันนี้เป็นการเพิ่มล่องกับเพิ่มพลังชีวิตของฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซับพลา์บังเกอร์มิสไซล์เทอร์เรตแล้วก็ปืนใหญ่อันนี้เราเปลี่ยนเป็น คนงานได้นะครับโอเคครับรู้สึกว่ามากันด้านนี้บ้างดีกว่าโดนศัตรูมาล่วงหมดเลย I'm no traitor. ต้องมีรถถังสักคันหนึ่งนะเอาหน่วยทหารซ่อมไปอันนี้เสร็จแล้วสร้างคนงานเพียบเลยครับเตรียมเตรียมเลย get a lot for this gun this is the home front now not enough minerals you know what's best Empire's right behind me not another drill hybrid detected leave it. marking location now defense effective soon the temple will be ready

if you can't leave it, love it. Insufficient Vespine gas. My dominion, right or wrong? <coughs> not is Our home. are being attacked. Empire's right behind me. If you can't leave it, love it. Is that you, Emperor? We're the higher authority. Looking for direction The temple is under siege from a Void Thrasher Slay it before it deals too much damage Okay, the to the it Void Thrasher has been destroyed Who's resisting us today? Reinforcements to the front line หั่นจัตุมาพอดีเลยไปียบเลยไปเอบเลยกำลังเซิร์ฟเรียกมาเมื่อก่อน construct earth splitter ordnance to enable more magnificent displays of force i could get a lot for this gun signature <coughs> detected <100 coughs> <coughs> <coughs> what a misuse of a monster are being attacked. base is under attack เฮ้ยโอ้โหมันมีายานมันด้วยนี่หว่าบุกเลยบุกเลยบุกเลยใี่ต้องเอาปืนไฟมานี่กัปถ้าตายก็จะทหารก็จะทำการพีชีพนะครับเป็นนิวเ <pneum> คลียร์ขนาดยอ่อมเคลื่อนแบงค์นหน้าเลยเคลื่อนแบงหน้าเลยบุกเลยบุกเลย นั่นแหละไปเลยขยายหน้าเขตขยายหน้าเขตครับอันนี้ก็เกือบเละเหมือนกัน โอเครีบสร้างบังเกอร์ครับเดี๋ยวศัตรูบุกมาอีกขยายพื้นที่ขยายพื้นที่ก่อนรถถังไปได้ไหมรถถังไปได้โอเคแรงแรง hybrid signature detected น่าจะไหวอ่ะกองกำลังเซิร์ฟช่วยมาด้วยออกมาช่วยหน่อยนั่นแหละเก็บไว้ใช้ช่วงเวลาสำคัญนะครับ can leave it love it ตัวใหญ่ป้อมด้วย It has to be ฐานขั้นหนึ่งยาวอยู่นะครับปุ๊บปั๊บลงก,กันลงก,กันโด,ด,ดนเต็มเต็มลยบุกเลยครับขายขายพื้นที่แหยพื้นที่ก่อนได้ตั้งรับง่ายขึ้น อย่าลืมเอามาตรงนี้นะลืมตรงนี้เลยโอ้ไม่ทนันแล<ะ>้วไม่ทันแล้วเข้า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 ไม่ทันหรอไม่ทันพี่ช้านิดเดียวนี่แปลกเลยนะเนี่ย You know what is. We're the higher authority. The destroyed. Regrettable, but necessary. These little accomplishments multiply. Enemy warping detected. Vampires right behind me. Is that you, Emperor? My direction right or wrong? Beside, I have Any regs I should know? Vampires, right? i Avoid thrashers bombarding the You must end its assault. Go ahead! We're the higher of the resisting us today if you can't leave it love it we're the higher the authority any regs i should know this is the home front now is that you, if you can't leave it love it wave the banner my dominion right or wrong เคน่าจะเอาอยู่ละรถถังมาอีกคันหนึ่ง,งรถถังของเ <Now, S 1> ม้งนะครับ yeah, yeah. ก็มีความสามารถในการสตันศัตรูหนึ่งวินะครับเอาซื้อออกมาช่วยก่อนงั้นล่วง ฝั่งนี้น่าจะหมดละอัปเกรดเป็นทหารปืนคนติดอาวุธให้เขาครับปืน B2 ทีนี้ขอมาทางอีกคันหนึ่ง โอ้มาอีกแล้วบนบนขวานานเละเละเละโอ้โ oh, ห oh, เละโอเคน่านจะไม่มีอะไรละเห okay. okay. ตุทหารฝ่ายหนึง่ง เปลี่ยนครับเปลี่ยนได้เป็นทหารราบแล้วก็สร้างวิซายเทอเลสเพื่อรอบฐานิศัตรูลงมามาหอยวังเกอร์ลงมาเลยครับ วิซายทเทเ็จก่อนโอ้โห oh, oh, มาเพียบเลย oh, ต้อกันฐ oh. านนี้ครับภารกิจในฐานนี้เหลืออีกส่นาทีเด็บฐ <What is S 2> านไหม สร้างเลยดิเอารถถังอีกคันนึงอ่ะฝั่งขวามีแค่ขวาล่างมีแค่รถถังคันเดียวนะครับขออีกคันนึงด้านล่างด้านล่างด้านล่างรอดอยู่นะรอดอยู่ นี่ฝั่งนี้ผมไม่น่าไหวไม่น่าไหวอ้าเพื่อนม,มาช่วยแล้วผังแข่งรวดเร็วครับเราก็สร้างบังเกอร์ต่อ <static. S 2> วิทานี้จะกนไม่อยู่แล้วเนี่ยทหารตายคนละกายเป็นยคียขนาดย่อมจะต้องอัปเกรดอาวุธให้เขาก่อนนะครับ

เหตุไอตัวน,นอนของฝั่งโคลท์มากเลยชะะนะละจีจีครัพูดเกรมครับ อ่านิวเคลียเต็มอ่ะแต่ยิงนิวเคลียใส่ฐานตัวเองนี้ใช้ร้อยแต้มนะ